คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนากันกันบ้างนะครับทุกคน ชาวกันในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนสุภะนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวลึกลับลี้ลับนะครับ อาจจะเกิดอะไร ต่างๆนานาเหล่านี้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไป ความสำเร็จเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์อะไรต่างๆนานาในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ใครที่ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในตอนนี้ก็ ดูแลท่านให้ดีๆนะครับ แต่ดาวเขาอยู่นานเนาะอยู่ตั้งหกเหลืออีกเหลืออีกประมาณหกปีนะ ก็ ฟังไว้ ให้เป็นเหมือนกับว่า เตือนใจไว้แล้วกันทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับในช่วงนี้นะครับ มาดูดาวปีดวงอื่นๆกันบ้างนะครับ ดาวเสาร์ใน ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาว ปุตตะไปอยู่กับอริ นะครับ เกี่ยวกับการลงทุนก็ได้นะ ชาวเมษในช่วงนี้ระวังเรื่องการลงทุนนะครับ อย่าอย่าใจใหญ่นะ ดาวเสาร์ในบ้าน ดาวราหูเนี่ยอาจจะใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลงนะ คิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ตรวจสอบให้ดีๆนะครับ อย่าทำในเหมือนกับที่เขาว่ามาดีเราก็เฮกันไปนะครับ ตรวจสอบให้ดี อย่าประมาทนะครับ เช็คข้อมูลเช็คอะไรให้เรียบร้อย นะ ถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้นะครับ หรือไม่ เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราก็ได้ นะ มีปัญหาให้เราต้องจัดการแก้ไขในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ ดาวราหูในภพเรือน ปัตตนิ ตกพินทุบาทนะครับ ในเดือนเมษาเนี่ยมีทั้งดาวราหูแล้วก็ดาวศุกร์นะครับเล็งลัคนาเราอยู่ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายด้วยนะครับ ระวังเกี่ยวกับการใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายเกินตัว อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์นะครับ อย่าวู่วามเกี่ยวกับการใช้จ่าย นะ เพราะว่าราหูเล็งรักเนี่ยมันเหมือนกับมันหน้ามืดตามัวนะ ยิ่งเป็นเรื่องของความรักก็ต้องระวังนะครับ ยิ่งหน้ามืดตามัวเข้าไปใหญ่ ช่วงนี้ดาวศุกร์ก็มาเล็งนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ แล้วก็ ดาวราหูก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรุ่มหลงมัวเมา เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักในช่วงนี้ชาวกันนะครับ อย่าพึ่งผลีผามนะ รักใครชอบใครก็คบกันไปก่อนอย่าเพิ่งบู่วามอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ดาวพฤหัสนะครับดาวปัตตนิไปอยู่ในภพเรือนมรณะอันนี้ก็เกี่ยวกับความรักก็ได้นะ เกี่ยวกับความรักช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะอยู่ห่างไกลกับคนรักก็ได้นะครับคนรักอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปทำงานไกลๆมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้นนะครับอาจจะอยู่ห่างไกลกันแล้วก็ ดาวพฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากพันธุนะครับพันธุไปอยู่มรณะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินยานพาหนะ อาจจะต้องมีปัญหานะครับ พอมีปัญหาปั๊บมันก็เดือดร้อนกับกระเป๋าตังเรานะเนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในภพ ปัตตนิ นะ ช่วงนี้ชาวกันน่ะมาถึงเรื่องของการเงินเลยนะการเงินชาวกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ใช้จ่ายเยอะ นะ ใช้จ่ายเยอะนะครับ เพราะว่ามีดาวอะไรอยู่บ้างอะดาววินาศเห็นไหม มีเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวเองเนี่ยก็เป็นประด้วยเผลอๆเจ็บป่วยด้วยก็ได้นะไม่สบายอาจต้องใช้เงินมา ดูแลรักษานะครับแล้วก็เรื่องของการงานการงานช่วงนี้ก็เป็นประนะ การงานช่วงนี้ก็อาจจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นแต่รายจ่ายอ่ะโอ้โหมันไม่มีเบาเลยนะรายจ่ายเป็นอุดซะด้วยนะครับไม่ไม่ค่อยมีเบานะรายรับยัง มากระปิดกระปอยแต่รายจ่ายนี่เต็มเต็มเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ชาวกันก็ต้องวางแผนให้ดีๆเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ มาดูเรื่องของ ดาวอังคารบ้างนะครับดาวอังคารเนี่ยมาจากภพสหัชชะไปอยู่ในภพอริการเดินทางก็ต้องระวังนะครับ การเดินทางก็ต้องระวัง นะยิ่งการเดินทางไปที่ใหม่ๆไปที่ที่แบบแปลกๆก็ต้อง ระมัดระวังให้ดี นะขับรถขับอะไรก็ผิดที่ผิดทางก็ต้องอาจจะ อ ขอเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับบอก บอกกล่าวให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้รับรู้นะถ้าเกิดจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปในที่แปลกๆที่ไม่เคยไปนะครับแล้วเดี๋ยว พอวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเดี๋ยวดาวอังคารเขาก็ย้ายแล้ว นะดาวอังคารย้ายก็อาจจะ พอย้ายมาอยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ย ก็อาจจะมี มีเกณฑ์เกี่ยวกับการ ทำอะไรร่วมกันกับคู่ครองคนรักก็ได้ นะอาจจะเดินทางไปด้วยกันมีเกณฑ์การทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรักก็เป็นได้ในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องราวของ การงานกันบ้างนะครับดาวการงานของชาวกันก็คือดาวพุธ นะครับดาวพุธในภพเรือนปัตตนิเนี่ย มันก็เกี่ยวกับการทำงานร่วมกับคนรักก็ได้นะ แต่การงานในช่วงนี้ก็เป็นประด้วยนะแล้วก็ตัวเราก็เป็นประ นะแล้วก็อยู่ในภพคู่ครอง คู่ครองเนี่ย ไปอยู่ในมรณะ มีเกณฑ์ถ้าเกิด ถ้าเกิดมองแบบ ในมุมเสียนะตัวเราก็ป่วยคู่ครองก็ป่วย นะเงินก็ต้องใช้จ่ายไปกับการดูแลการเยียวยา นะอันนี้ก็ทายได้นะครับเพราะฉะนั้น ชาวกันในช่วงนี้นะสิ่งที่ต้องสำคัญเลยนะเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านรถยานพาหนะ เสียหายนะต้องมีการใช้จ่ายบุตรบริวารเจ็บป่วย มีเรื่องให้ต้องใช้เงินเราก็เงินเราทั้งนั้น คู่ครองคนรักหรือแม้กระทั่งตัวเรา นะครับ เจ็บป่วยก็ต้องใช้เงินเห็นไหมเนี่ย อะไรๆก็อยู่ที่เราหมดเลยเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนเมษายนนะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาว ชาวชาวกันต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ชาวกันราหูก็เล็งรักดาวศุกร์ก็เล็งรักตกพินทุบาท อย่างที่พี่ตีบอกตอนแรกนะก็ต้อง รอบคอบเรื่องของความรักด้วยอย่าวู่วามนะครับ อย่าวู่วามช่วงนี้อาจจะดูมีเสน่ห์เป็นพิเศษเพราะฉะนั้น คนโสดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่คนมีคู่ถ้าเกิดมีเสน่ห์ก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะเพราะว่าในช่วงนี้ ดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ย พี่ตีเห็นแล้วก็เสียวๆนะก็พยายาม รักษาตรงนี้ให้มั่นคงที่สุดนะครับเดี๋ยวรอให้ดาวเคลื่อนนะทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับอย่าพึ่งหน้ามืดนะเนี่ยช่วงนี้ราหูมาเล็งเต็มๆเลยนะครับอย่าพึ่งหน้ามืด นะทำอะไรก็มีความ รอบคอบมีสติอยู่กับตัวเองให้เยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนากันในช่วงเดือนเมษายนนะ ก็ดูดูดวงให้สนุกนะครับมีสติกับทุกๆวันนะครับแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีในทุกๆเดือนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ